แกงขี้เหล็ก ใส่ปลาแซลมอน เป็นท้องปลาแซลมอน เทื่อแรกที่เคยกินจ้ะ แซ่บ แซ่บแบบบ่จกตา SAO JUM เป็นคนที่มักกินแกงขี้เหล็กอยู่แล้ว แกงกะทิ อุ๊ หม่องว่างก็ได้ <laughs> น้ำแกง น้ำแกงข้น เสียดาย ขี้เหล็กบ่ขม ถ้าขมอีกจักหน่อยนะ เลิศ อุ้ย เราใส่เนื้อนำแหม เนื้อหมูหรือเนื้องัวนี่แหละ แต่ว่า SAO JUM ก็กินทั้งหมูทั้งเนื้อเนาะ กินทั้งหมูทั้งงัว บ่ได้ซีเรียส อุ้ย แซ่บ ขี้เหล็ก เพิ่นเฮ็ดแบบบ่เผ็ด แต่ก็แซ่บแซ่บ มันเป็นอันนั้นไหมจ้ะ เป็นอันท้องปลาแซลมอนรมควัน เอาแซ่บเสย บ่เคยกินจักเทื่อ เคยกินแต่แกงแบบใส่หมูใส่หยังอะแหม ใส่หมูใส่เนื้อเนาะ แล้วก็สรรหาเฮ็ดเนาะจ้ะ บ่ได้เอาขาตั้งกล้อง ตั้งใส่แกนกระดาษทิชชู่ ถ้วยแนวกินเลยอยู่ต่ำ จานข้าวเลยอยู่สูง <laughs> เหล็ก แกงกะทิมันต้องเป็นใบๆ จั่งซี้ เสื่องก้างก่อน <laughs> เดี๋ยวสาวจุ๋มขอตัวไปกินแกงขี้เหล็กให้มันแล้วมันทั่วกันเด้อค่ะพี่น้องค่ะ คลิปนี้เอามาฝากมาต้อนส่ำนี้แหละค่ะ ขอบคุณทุกการรับชมค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย